ช่วง Yamaha Racing DNA สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Yamaha เสียงเพลงชาติไทยกับนักแข่งไทยจากสนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย ที่มาจากชัยชนะในศึก Asia Road Racing Championship รุ่น Asia Production 250 โดยผลงานของไอเดียกฤตพัฒน์เขื่อนคำ นักบิดดาวรุ่งของ Yamaha Thailand Racing Team ถือเป็นการตอกย้ำศักยภาพและ Racing DNA ของทีมงานคนไทย 100% และรถแข่งตระกูล R Series Yamaha YZF R3 อีกครั้งขณะเดียวกันยังถือเป็นชัยชนะแรกของกฤตพัฒน์บนเวทีบิดชิงแชมป์เอเชีย โดยในรุ่น Asia Production 250 นักบิดไทย เปิดคันเร่งแซงนำตั้งแต่รอบแรก พาเพลงชาติไทย ดังกระหึ่มสนามเซปัง ด้วยชัยชนะอันดับที่ 1 อย่างสมศักดิ์ศรี หลังจากใน race แรก โชคร้ายโดนชนล้มในโค้งสุดท้าย ทว่าใน race ที่ 2 ไอเดีย กลับมาด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และเขาคือผู้ชนะอย่างแท้จริง ส่วนผลงานของรุ่นพี่ในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต 600 ตีอนุภาพซามูล ยังคงโชว์ความนิ่งและความเก๋า แม้จะต้องออกสตาร์ทจาก grid สุดท้ายอันดับที่ 16 ทั้ง 2 race แต่ก็สามารถไล่แซงคู่แข่ง 13 อันดับ จบการแข่งขันอันดับที่ 3 ขึ้นโพเดียมได้ทั้ง 2 race ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ทั้งรถแข่ง ทีมงาน และความเป็นนักสู้ของอนุภาพที่สู้ด้วยหัวใจในทุกๆโค้งของสนามเซปัง
In third place from Yamaha Thailand Racing Team, Anupab Samoon.
นั่นทำให้ทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team ผ่านการแข่งขันสนามที่ 2 โดยการพกความมั่นใจเต็มเปี่ยม ก่อนที่จะไปลุยกันต่อในการแข่งขันสนามที่ 3 ของฤดูกาลที่สนามโมเตกิประเทศญี่ปุ่น ในช่วงวันที่ 11-13 กรกฎาคมนี้ ร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับกองทัพทีมบิดสีน้ำเงินจากประเทศไทย ได้ทางแฟนเพจ Yamaha Thailand Racing Team